สวัสดีครับนะครับ มาพบกับช่องผู้บ่าวใหญ่นะครับไทยบ้านนะครับ มาพบกับพระรวมแร่นะครับ ของพระเดชพระคุณนะครับ หลวงพ่อหนุนนะครับ สุวิชโยวัดพุทธโมกพารารามนะครับ มาฟังสาระนะครับ ดีๆนะครับ ที่วันนี้จะนำมานะครับ ให้พี่น้องนะครับ ที่ได้รับชมรับฟังกันนะครับ ตั้งแต่ติดตามกันมาตั้งแต่ อี พี แรกๆนะครับ นะครับ วันนี้นะครับผมจะมานะครับดูนะครับ นี่นะครับที่ที่ที่อยู่เนี่ยคือเป็นพระปีหกหนึ่งนะครับ อยู่ข้างหน้าเนี่ยเป็นพระรวมแร่ปีหกหนึ่ง นะครับ จะกล่าวคือว่าทำไมถึง เอ๊ะ คือทองโยนกก็โยนกสิ อ่าเนื้อนาคก็เนื้อนาคสินะครับ ทำไมต้องเป็นรวมแร่อะไรเงี้ย แต่ผมบอกเลยว่าการที่ หลวงพ่อทำเป็นสูตรทองโยนก หรือว่าเนื้อนาคนะครับ ก็นำ นำมวลสารที่เนี่ยแบบเนี้ยนะครับ อยู่ในเบ้าหลอมนะครับ ผสมทองโยนกนะครับ แล้วก็ผสมเนื้อนาคเข้าไปนะครับ เรามาเทียบดูก่อนนะครับ ว่าเป็นจริงหรือไม่ไม่นะครับอ่าดูผิวนะครับ ดูผิว ให้ดูผิวก่อน นี่นะครับอ่าโอเคเลยนะครับ เราดูผิวแล้ว เห็นไหมครับ อ่านี่นะครับอ่านี่ก็หกหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ อ่าองค์นี้จะเนียนหน่อยแต่ว่ายังมีนะครับ ยังมียังมีเป็นเสน่ห์นะครับของหกหนึ่งนะครับ แล้วมาพลิกดูข้างหลัง นะครับ ข้างหลังนะครับ ดูข้างหลัง นี่นะครับ เราจะเห็นเลย นี่หกหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดูดูเนื้อนาคนี่ผมจะหยิบออกนะครับ แล้วหยิบองค์นี้ นะครับ หยิบองค์นี้เทียบอีก นะครับ ดูนะครับ ดูผิวพี่น้องนะครับ ก็สังเกตเห็นไหมครับ เหมือนกันนะครับอ่าแล้วมาดู ดูเนื้อนาค นี่ ผิวเหมือนกันไหมครับ ดูตรงนี้นะ ตรงนี้นะ เพราะตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน นี่หกหนึ่งนะครับ จานออกหกหนึ่ง นะครับ คือจะบอกได้ว่าเป็นช่างคนเดียวกันนะครับ เบ้าหลอมก็ ก็ที่ใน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 ครั้งเดียวกันนะครับ ในครั้งเดียวกัน นะครับ เรามาดูนะครับทีเนี้ย นะครับ เรารู้แล้วว่า เนื้อนะครับ เนื้อ เนื้อต่างๆ อะไรต่างๆ เหมือนกันนะครับ แล้วมาพิสูจน์ดูอีกนะครับ ที่ผมเคยเคยส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับดำๆนี่คือเป็น นี่นะครับ เห็นไหมครับดำๆเม็ดแร่นะครับ เม็ดแร่ เม็ดแร่อ่าใครบอกว่าคือนี่คือเม็ดแร่นะครับดำๆเดี๋ยวดูเม็ดแร่อีก องค์นี้มีไหม องค์นี้ไม่ จะมีนิดนึงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันชัดๆ คือองค์นี้ นี่เห็นไหมครับ เม็ดแร่เหมือนกันเลย ดำๆนี่ครับ เม็ดแร่นะครับ ก็แสดงว่านำพระรวมแร่นะครับ เป็นแม่ธาตุแล้วนำไปทำทองโยนกนะครับ สูตรทองโยนกอ่ะมาแล้วทำไมแล้วนี่ล่ะอ่ะดูนะครับ เจ้าสัวเห็นไหมครับ เม็ดแร่ อ่าก็เป็นสรุปได้ว่า นะครับ คือ เป็นเนื้อรวมแร่นะครับเป็นรวมแร่แต่สูตรทองโยนกสูตรนาคนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องของของผมจะไล่ไปเรื่อยๆนะครับของนี่ก่อนนะครับของนาคนะครับ เนื้อนาคนะครับ จะกล่าวถึงเนื้อนาคเนี่ยเนื้อนาคเนี่ยเกิดจากนะครับ เกิดจากโลหะนะครับผสมกันนะครับให้เกิดเนื้อนาคอย่างเช่นว่าที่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 ทำกันนะครับคือหนึ่งนะครับตามตามตามหลักทางวิทยาศาสตร์คือ เนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน ทองแดงนะครับ ทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง เดี๋ยวทองเหลืองเกิดยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับนำมาผสมกับ มวลสารรวมแร่นะครับแบบนี้นะครับรวมแร่แม่ธาตุนะครับ แล้วให้เกิดแบบนี้อ่าให้เกิดเป็นผิวนี้สีนี้นะครับ แต่องค์นี้เห็นไหมครับพี่น้องนะครับ จะแก่ทองแดง นี่ทองแดง เห็นไหมครับทองแดงทองแดงทองเหลืองนะครับ นี่ครับทองแดงนะครับ จะแก่ทองแดง ส่วน นะครับนี่คือเนื้อนาคนะครับผมจะไปเร็วๆนะครับเนื้อนาคนะครับ ส่วนเนื้อทองเหลือง หรือทองทิพย์ หรือทองโยนก คุณสมบัติคุณสมบัติของทองเหลืองเนี่ยต้องเข้าใจนะครับการผสมเนี่ยคือทองเหลืองเกิดจากทองแดงผสมสังกะสีนะครับทองแดงประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองสังกะสี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเป็นทองเหลืองแต่บางทีจะเป็นทองเหลืองเหลือง อ่าเข้มอ่อนก็ขึ้นอยู่กับส่วนผสมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นบางทีก็ออกเป็นผสมชมพูอ่าพูดถึงสีชมพูจะเห็นเนื้อรวมแร่หลังๆนะครับเป็นสีชมพูนั่นแหละคือการผสมจากทองแดงนะครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสังกะสีนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับผมส่วนทองทองเหลืองแล้วออกเหลืองเลยนะครับใช้ทองแดง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสังกะสี สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ ก็จะได้ทองทองเหลืองมาทองเหลืองเสร็จปุ๊บนะครับที่เขาเรียกว่าทองวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับนำมาผสมกับรวมแร่นะครับผมนำมาผสมกับพระรวมแร่นะครับมานำนำมาผสมพระรวมแร่แม่ธาตุใหญ่นะครับก็จะได้เป็นองค์นี้ขึ้นมานะครับนี่คือหลักทางวิทยาศาสตร์นะครับ เป็นโลหะวิทยานะครับ พูดถึงนะครับเรามาพูดถึงการโลหะวิทยาเนี่ย เป็นทฤษฎีอ้างอิงนะครับที่สามารถอธิบายนะครับต่างๆนะครับบางอย่างมีเหตุมีผลนะครับบางอย่าง นอกเหตุนอกผลนะครับเราก็ต้องดูนะครับใช้วิทยาญาณนะครับอย่างเช่นหลายๆอย่างนะครับเราเอาแค่ตรงนี้ก่อนนะครับตรงหน้าเรานะครับ ทีนี้นะครับ ในการที่จะสร้างสร้างพระนะครับ หลายท่านก็รู้จักว่าสัตว์อ่าเคยได้ยินนะสัตตโลหะนะครับผมว่าน่าจะมีเคยใครใครได้ยินนะครับสัตตโลหะนะครับ สัตเนื้อสัตตโลหะเนี่ยครับประกอบด้วยโลหะเจ็ดอย่างนะครับอย่างเช่นว่าเจ้าเหล็กเจ้าน้ำเงินนะครับถือเป็นแร่ที่เป็นน้ำเงินนะครับแล้วก็เหล็กนะครับเหล็กละลายตัวคือเหล็กที่หมายถึงว่า อ่าเหล็กนะครับคือหมายถึง เหล็กบริสุทธิ์หรือว่าเหล็กอ่าที่ ที่เป็นขึ้นรูปได้นะครับ แล้วก็ปลอดนะครับผมสังกะสีทองแดงเงินแล้วก็ทองคำนะครับ นี่คือเป็น สัตตโลหะนะครับ ส่วนนวโลหะนะครับก็เพิ่มชิ้นนะครับ ชิ้นเนื้อชิ้นที่เขาเห็นเห็นกันครับเนื้อชิ้นนะครับเกิดจากตะกั่วนะครับกับดีบุกนะครับ นำมาผสมกันเกิดเป็นเนื้อชิ้นนะครับแล้วก็ มาผสมทองทองแท้ทองบริสุทธิ์นะครับ ให้ได้สูตรตามสูตรที่เขานะครับผสมออกมาจะเป็นเนื้อนวโลหะนะครับ ทีนี้นะครับผมก็จะมามาอธิบายให้ฟังนะครับแต่ว่าขอขอทำ อี พี ละ อี พี อี พี ครั้งละสิบนาทีนะครับ นี่นะครับมาเปรียบเทียบกันได้ว่าสรุปโดยรวมว่าพระรวมแร่นะครับพระรวมแร่ พระรวมแร่ ไม่ว่าทองโยนกนะครับหรือนะครับเนื้อนาคนะครับคือเป็นรวมแร่นะครับใช้หลักทางวิทยาศาสตร์นะครับทางวิทยาศาสตร์คือการสังเกตนะครับสังเกตอันดับแรกสังเกตก่อนเลยเราไม่ได้เราไม่ได้มีเครื่องยิงปุ๊บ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 ไม่ไม่มีเราเอาสังเกตด้วยตาเปล่า โดยธรรมชาติเวลาเราไปส่องพระเราก็มีกล้องส่องพระนะครับเราส่องไปในปุ๊บโอ้ใช่เลยนะครับผิวพรรณนะครับผิวก็ให้สังเกตดีๆนะครับนี่นะครับของนะครับ ผิวนี่ใช่เลยนะครับเนื้อนาคเห็นไหมครับ นะครับเนื้อนาคดูผิวนะครับผิวเจ้าสัวนะครับมาดูผิวนี่นะครับผิวของซุ้มกอเนื้อรวมแร่นะครับแล้วมาดูผิวกับ ซุ้มกอเนื้อทองโยนกนะครับ สรุปเลยครับว่าเป็น รวมแร่เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับเดี๋ยว อี พี หน้านะครับผมจะมา จะมาไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไมพระรวมแร่ของหลวงพ่อถึงหนักจังหนักเหลือเกินนะครับ หนักมากนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับและเป็นกำลังใจให้กันนะครับเพราะว่าถ้าอธิบายไปเยอะนะครับอธิบายไปเยอะนะครับในทางโลหะวิทยาเนี่ยมัน มันจะมันจะมันเยอะเกินไปนะครับผมขอทำเป็นช็อตครั้งละสิบนาทีนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด ซับสไครบ์ นะครับนี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ใครอยากจะรู้นะครับก็ลองไปติดตามดูดู อี พี นะครับว่าน้ำหนัก เนี่ยหนักแบบนี้ทำไมหนักแท้หนักแท้นะครับผมและน้ำหนักของ รวมแร่นะครับรวมแร่กับทองโยนกเดี๋ยวมาพูดกันนะครับแล้วก็มามาพูดกับเรื่องเนื้อนาคด้วยครับ เพราะว่าการอธิบายบางอย่างมันต้องใช้ระยะเวลาแล้วก็ ให้เข้าใจนะครับ ผมก็อยากให้คนที่เข้ามานะครับกำลังศึกษานะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อพ่อหนุนสุวิชโยวัดพุทธโมกพรารามนะครับ เป็นเนื้อรวมแร่นะครับ ก็ให้มาศึกษา เป็นแนวทางนะครับ เราจะได้ตัดสินใจในการที่จะบูชานะครับ หรือว่าการที่จะ ศึกษาเป็นแนวทางนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับ โอเคนะครับ ให้มาดูครับ เดี๋ยวเทียบดูอีก อ่า เดี๋ยวมาดูอีก มาดูกันเลยนะครับ นะครับ ดู ดู ดูนี่นะครับ แหวกม่านนะครับ แหวกม่านนี่คือข้างหน้านะครับ จะเป็นหลุมเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีเป็น นะครับ ดูครับ ดูแหวกม่านนะครับ แหวกม่านน่าจะเป็นเตา เขาเรียกว่าเตา เตา สุดท้าย คือหลอมไปเรื่อยๆนะครับ พอ พอโลหะนะครับ ยิ่ง ยิ่งโดน โดนเผา โดนความร้อนนะครับ ยิ่งบริสุทธิ์นะครับ เหมือนการถลุงนะครับ แต่ว่ามาพลิกหลัง ดูมาพลิกหลังนะครับ หนีไม่ได้นะครับ พลิกหลังปุ๊บ หนีไม่ได้ครับ หนีไม่ออกนะครับ ว่า ช่างคนเดียวกันนะครับ สร้างปีเดียวกันนะครับ นี่นะครับ นี่คือปีหกหนึ่งหมดนะครับ ที่ทำให้ให้ชมดูคือเป็นหลวงพ่อจารย์แล้วนะครับ เป็นปีหกหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ มาสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ นี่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  อันนี้ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ทำไมถึงถึงนั่นนะครับ เพราะว่าแกะทองเหลืองนะครับ องค์นี้จะแกะทองเหลือง นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ยังไงฝากกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ นะครับ แอด ไอ ดี ไลน์ นะครับ มาคุยกันเดี๋ยวครั้งหน้านะครับ มาไขข้อข้องใจนะครับ ทำไมถึงพระรวมแรกถึงหนักแท้ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ